สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 8-14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนจะมีความหนักแน่น มีความมั่นคงลงตัวมากขึ้นนะคะ คิดอะไรนะคะ หยิบจับอะไรก็มีเกณฑ์ได้รับเงินทอง รายได้ที่ต้องการเข้ามานะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคได้จากปัญญาความเฉลียวฉลาดเหมาะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ การแสดงฝีมือ การใช้ความรู้ความสามารถใช้ฝีมือนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงาน ก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น ได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะคะ เรื่องของการงานคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ บางคนมีงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะมีอาชีพเสริมนะคะ ใครที่ทำกำไรอยู่แล้วกับสิ่งนั้นนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของรายได้ เรื่องของช่องทางเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เหมาะที่จะเรียนรู้ให้โอกาสตัวเองพัฒนาฝีมือทักษะให้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จได้รับรางวัลเข้ามานะคะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะ เรียกว่าไม่ขัดสนนะคะ สภาพคล่องมากขึ้น มีเงินให้ใช้จ่ายไม่ขาดนะคะ หรือว่าใครอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สิน สัปดาห์นี้ก็สามารถทำได้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับรางวัลหรือได้รับโชคลาภความสำเร็จเข้ามาเพิ่มอีกด้วย เรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังความเครียดจากการทำงาน พักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะปวดหลังปวดสะโพกปวดเมื่อยตามเอวได้นะคะ ช่วงล่างลงไป ต้องบีบต้องนวดยืดเส้นยืดสายให้ดีนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักจะเป็นรักที่หลงไหลนะคะ สามารถตกหลุมรักได้ง่ายนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่แสดงความจริงใจเปิดเผยความรู้สึกได้ค่ะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีความรักกันมากขึ้น เอาอกเอาใจกันมากขึ้นนะคะ มีการดูแล take care ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัวสำหรับชาวเมถุนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ